เอาคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้ดูกันเอาไว้เนี่ยก็เป็นการบอกกันประชาสัมพันธ์กันนะฮะเผื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสามารถช่วยเหลือกันได้
อืม จริงค่ะ
พาไปที่โคราชนะครับคุณผู้ชมครับมีชาวบ้านนะครับเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนเพราะว่าขอไปนานแล้วยังไม่ได้เลยไม่ได้อะไรไม่ได้ไฟฟ้าใช้ที่บ้านครับ
อืม โอ้
เอามันเป็นความจำเป็นแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปชาวบ้านก็ชี้ให้ดูเห็นเสาไฟฟ้านั่นไหมเห็นแต่สายไฟมันมาได้แค่เนี้ยมันไปไม่ถึงบ้านของชาวบ้านหลังหนึ่งก็คือคนคนนี้
อืม อืม ค่ะ
คุณยายคนนี้ครับคุณยายคนนี้เนี่ยบอกว่าเดือดร้อนมานานเดือดร้อนมากๆเพราะว่าตัวเองไปขอแล้ว
อืม
ขอให้มีไฟฟ้าเนี่ยช่วยต่อสายไฟเข้ามาที่บ้านหน่อย ไม่ได้สักที
อ้าว
คุณยายคนนี้นะครับชื่อว่าคุณยายประกอบการนา ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในครัวเรือนนั่นแหละครับที่เขาบอกว่าได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าไม่ได้มีแค่ของเธออย่างเดียวหลายๆหลังคาเรือนในละแวกนี้ยังไม่มีไฟฟ้าใช้
อืม อา ก็ ได้รับผลกระทบเดียวกัน
ถามว่าขอมานานยัง
ค่ะ
อุ้ยเขาบอกว่าขอมานานมากเอาไม่เชื่อไปลองฟังเสียงของคุณยายเขาบอกหน่อยครับ
อ้าวเหรอ
ไฟหรือเขาว่ายังไงเลย
โอ้ยไปนัดอันนั้นบัดนี้เอาเอกสารมาแต่เอกสารมาพร้อมอยู่ แล้วเดี๋ยวอันนี้เอานั่นก้อนเอานี่ก้อนค่อยหมูก้อนนั่นเนาะ
ขอมานานหรือยังครับ
เอามันเริ่มขอมัน
เกษียณตั้งแต่โดนแล้วเป็นสิบปีแล้ว
ขอโดนแล้วมาทีนี้มาขอทั้งอบตอบต ไปให้ไปไฟฟ้าไฟฟ้าก็ยื่นอันนั้นก้อนอันนี้ก้อนนี่เนี่ย
อ้าวเนี่ยขอไปกี่ปีแล้วคุณยายบอกกี่ปีแล้ววะ
อืม อืม
จำจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้ คือนานแล้วอะยายว่างี้
อ่าแต่ก็ประมาณสักสิบปีได้นะครับ
ค่ะ
คือคุณยายประกอบยังบอกอีกว่าคือบ้านของเธอเนี่ยอยู่ติดกับถนนลาดยางนะ
อา
ที่มีเสาไฟนะพาดผ่าน
ฮะ คือมีเสาแต่ไม่มีไฟ
ไม่มีสายไฟที่จะต่อเข้าไปที่บ้านของเธอครับเธอเองเนี่ยทุกวันนี้ต้องลงทุนซื้อเครื่องปั่นไฟมาใช้
เออ ค่ะ อืม
เพื่อที่จะใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้บางชนิดเนี่ยพัดลมก็ซื้อมารอแล้วแต่ไม่มีไฟไว้ใช้ไง
เออ น่าเห็นใจ
แล้วตอนกลางค่ำกลางคืนทำไง
ทำไง จุดเทียน
จุดเทียนจุดเทียนไปก่อนนะครับเอาเธอเองก็ขอความอนุเคราะห์นะขอความอนุเคราะห์จริงๆกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยทำให้บ้านเธอเนี่ยได้มีกระแสไฟใช้เหมือนหมู่บ้านอื่นๆด้วยคือมาบอกแบบนี้ไม่ได้ไปโจมตีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้อ่งนะอันนี้เรามาบอกกันเนี่ยเพื่อเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์เผื่อว่าขาดตกบกพร่องกันตรงไหนจะได้ลงไปอธิบายกับชาวบ้านเขาให้รู้ว่าเออตอนนี้หน่วยงานภาครัฐน่าจะเตรียมการแล้วแหละเพียงแต่ว่าอาจจะติดขัดอยู่ที่บางจุดบอกกันให้เข้าใจเขาจะได้รู้
อืม อืม ค่ะ ก็ฝากด้วย ใช ถูกต้อง อืม ค่ะ อา ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ หรือว่าก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเนาะ ที่จะประชาสัมพันธ์ไปให้หน่วยงานที่เขารับรู้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวยังไง
อืม ครับ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันด้วย